สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ คันคือเขาคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดนะครับพี่น้องครับ ที่บ้านพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ บ้านพ่อเดือนจะมาตามเล่าขับโค้งนะครับพี่น้องครับ วันที่ 1หมดครับ
ที่หนึ่งวันอาทิตย์วันจันทร์ที่สอง
วันที่2เนาะ2 มิถุนายน2568ครับพี่น้องครับ
ที่สอง
จุดธูปมงคลจุดธูปจึงไทย
ขอโชคขอลาภกับปู่กับย่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษา ตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ มื้อนี้ผู้ข้าเองก็สิได้ขอโชคขอลาภ เป็นลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่2วันจันทร์ที่2มิถุนายน 2568ครับขอบารมีปู่ย่า หรือคุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าบ้านเจ้าเฮือนก็ดี ขอจงดลบันดาล ให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลานให้แก่กับพี่น้อง FC ผู้ที่ ยังติดตามหรือว่าผู้ที่ยังตกทุกข์ได้ยากผู้ข้าเองก็บ่ ยังอึดยังอยากยังลำบากอยู่ก็ขอบารมีปู่ย่าจง ดลบันดาล โชคลาภให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงในธูปมงคล ขอจุดธูปมงคลหรือว่าธูปเสี่ยงโชคเพื่อบารมีปู่ย่าให้ตัวใดก็ ขอให้ฮู้ขอเห็นในธูปมงคลเรื่องนี้เด้อปู่เอ้ยย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ดี ผู้ข้าก็บ่ขอหยังมากมายขอ โชคลาภลาวพัฒนาข้ามโขงในวันจันทร์ที่2มิถุนายน2568ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าจงดลบันดาลสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ถูกนะจุดตรงนี้เลยนะ ใช่ ไว้ สาธุสาธุสาธุและคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าตายายคุณบิดามารดา ตลอดทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา ว่าเทวดาประจำกายของผู้ข้าก็ดี ผู้ข้าขอโชคขอลาภขอเป็นลาวพัฒนาข้ามโขง ในวันจันทร์ที่2มิถุนายน2568ก็ขอ บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณบิดามารดาตลอดทั้งครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำกายก็ดี ตลอดทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็จง อย่าปิดอย่าบัง จงโปรดทางโปรดโชคลาภให้ผู้ข้าได้รู้แจ้งเป็นจริง อย่าตุ่มอย่าตัวลูกตลอดลานเด้อคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้ข้าขอโชคขอลาภ
โอ้ยสามตัวแตกเนาะ
ขอให้เข้าสามตัวแตกสามตัวเด้อปู่ย่าเอ้ยผู้ข้าก็ ขอเพิ่งบารมี เพราะว่าบ่มีอยู่มีกินก็มาขอเพิ่งบารมีปู่ย่าหรือว่าคุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา อยู่ทุกมื้อเนาะก็ขอบารมีจงบันดาลสาธุสาธุ สาธุเด้อ
อืมครับ อืม สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับก็ ขอสวัสดีเนาะที่นี่วิถีชาวบ้าน มื้อนี้ก็ คือได้มาตามแนวทางโชคลาภลาวพัฒนา
ครับ
ข้ามโขงในวันที่2วันจันทร์ที่2มิถุนายน2568 ก็ได้มา
ครับ
จุดธูปมงคล ขอตายายหรือว่าขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ที่ปกปักรักษาอยู่เสมอนี่เนาะก็ขอบารมีปู่ย่าหรือว่าคุณบิดามารดา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ข้าได้เคารพนับถือหรือว่ากราบไหว้อยู่ทุกมื้อก็ เพื่อจะขอโชคลาภ เพื่อจะได้นำไปฝาก FC พี่น้องที่ ติดตามหรือว่าเขารับชมทางช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน แล้วก็วิธีเรียบง่ายเนาะที่เคยมาให้กำลังใจเคยติดตามมาโดยตลอด เพื่อสิมามื้อนี้เพื่อจะได้ หาแนวทางให้ FC ให้พี่น้องได้ นำไปเสี่ยงโชค ผิดหรือถูกก็อย่าว่ากันเนาะผมเองก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด ก็เป็นเพียงแนวทางให้ FC ให้พี่น้องได้ ใส่ดุลพินิจหรือว่าใส่วิจารณญาณในการ ชมหรือว่าในการเบิ่งเนาะผมเองก็ได้แต่ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ก็ดลบันดาลโชคลาภให้พี่น้องให้ FC ได้ มีโชคมีชัยหมดหนี้หมดสินมีอยู่มีกิน นี่ก็เลยได้มาขอ ได้มาจุดธูปมงคลขอปู่ขอย่าเนาะก็ขอ พี่น้อง FC ที่เขาติดตามก็ขอมา ลุ้นตัวเลขนำกันเนาะว่าปู่ย่าสิให้ตัวใดก็
ครับไปลุ้นตัวเลขด้วยกันครับ
ขอให้ปังๆเฮงๆเด้อ
ครับลุ้นตัวเลขไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ตัวเลขน่าจะเป็นสี่เนาะพ่อเดือนเนาะ
รอลุ้นเบิ่ง แต่ว่าตัวเลขเป็น4 4มาล่ะ พี่น้องก็เบิ่งไว้แล้วก็ ให้ดุลพินิจเนาะให้ดุลพินิจไปนำกันว่า ผิดหรือถูกผมก็บ่ฮู้ผมเองก็พยายามขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีปู่ย่าหรือว่า ครูบาอาจารย์ที่ว่าผู้ข้าได้เคารพนับถือหรือว่ากราบไหว้อยู่ทุกมื้อก็ เพื่อเพิ่นมีความเมตตาสงสารให้โชคลาภ เดี๋ยวจุดธูป ขอให้เข้าสามโตตรงๆเด้อปู่ย่าเอ้ย สามโตสองโตก็แล้วแต่ปู่ย่าสิเมตตา สงสารให้ลูกให้หลานให้พี่น้องซี่ ผู้คนที่ติดตามหรือว่าเขา รับชม ช่องวิถีชาวบ้าน วิถีเรียบง่ายเนาะก็มีทั้ง แสงทองพารวยผู้คนที่ให้กำลังใจหรือว่าติดตาม แนวทางโชคลาภให้พี่น้อง แต่เราลุ้นไปนำกันเนาะตัวที่สองยังบ่ทัน โผล่อยู่
ตัวแรกถือว่าชัดเจนเนาะ
ตัวแรกชัดเจนละสี่ ชัดเจน
รุ่นตัวที่สองไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เราลุ้นตัวที่สองปู่ย่าเพิ่นสิ ให้ตัวใดเป็นลาวพัฒนา
วันที่2 มิถุนายน2568ครับพ่อเดือนเนาะ
ของ ที่สองวันที่สองเป็นวันจันทร์วันจันทร์ที่สอง
ครับ
อยากขอ ปู่ย่านั่นล่ะบันดาลให้แน่โชคลาภ เพื่อพี่น้องมีอยู่มีกินได้ใส่ได้สอย ช่วงนี้ก็ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแน่ เงินก็บ่มี
ได้ครับปอกครับปุ๋ยเนาะ
บ่ได้ค่าปุ๋ยค่ารถค่า ยาฆ่าหญ้าฉีดยาฉีดหญ้าเนาะก็เพราะว่ามันก็ช่วงเฮ็ดนาแน่เงินก็อยากหายาก ปู่ย่าก็จงเมตตา เบิ่งไปเลี้ยวให้แน่หรือพี่น้อง FC เฮาหรือว่าลูกเต้าเหล่าหลานผู้ที่เขารับชม จะได้มีโชครับโชครับชัยนำกัน ร่ำๆรวยๆมีเงินมีทองไปนำกัน อืม
ศูนย์บ่นี่
น่าจะเป็นศูนย์นะ
บ่สนกับเก่าแล้วเนาะ ธูปแตกเนาะ
ธูปแตกข้างให้มันแตกวางเลขศูนย์
แตกผ่ากลางเลยมัน
แตกผ่ากลางบ่หรือจังได๋หรือแตกข้างบ่ โอ้
เสียงอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย รอบข้างเราเมีย
หลายคนเนาะรอบด้านเลยมื้อนี้ ปุ่นบ้านหุ่งก็ ให้เฮือนมื้อนี้
มันมาให้กำลังใจเรื่องนี้
ให้กำลังใจเนาะ มาทุกทิศอรรถ
แอน โอ้ธูปเกือบแตกกลางเลยพี่น้อง
โอ้แตกกลางเลยพาครึ่งหนึ่งไปเลยนะ
มันที่สุดนี่เราบ่เดิน
บ่แม่นศูนย์บ่แม่น
409เนาะ
คันบ่เก้ากับแปดนี่ละคิดว่า
งามเลยนี่
40ผมว่าไปละลายกว่าเพราะว่ามัน
เขานี้จะหวด
จำนวนเนาะยกวันจันทร์นี่เนาะ
3ตัวตรงๆ3ตัวแตกวันจันทร์นี่เนาะ
เขานี่เด้อปู่ย่าเอ้ยยังไงก็ ช่วยลูกหลานนี่เด้อพอได้อยู่ได้กินนะ
อย่าตัวอย่าต้มร้านลูกร้านนี่เลย
อย่าต้มอย่าตัวได้ ขอให้เขาตรงๆไปเลย
ลูกร้านก็เบิดหลายแล้วเด้
ลูกหลายก็หมดหลายแล้วหลายงวดหลายอันนี้เราบวก เลขก็บวกเขา มันก็ค่อยหมดตัวเนาะ งวดละ เล็กละน้อยมันก็หมดได้คือว่าแล้ว พอได้ลูกหลานใน เด้อวันจันทร์นี่ลาวพัฒนาข้ามโขงนี่ มันปังๆเลย
ลุ้นโทษตัวต่อไปด้วยกันครับพี่น้องครับน่าจะเป็น8 8
บ่แม่นนะ
หืม
เป็นเก้าหรือยังเก้าคำว่าแปดกับเก้าได้นะ
8ก็เก่ามาดีได้เนาะ
แปดกับเก้ามาหมดปีเนาะ ใจมันโอ้
โอ้ยถูกแตกเลยว่ะเนี่ย
แตกค้างไว้บ่นี่
เอาลงไปด้วยกันครับพี่น้องครับตัวสุดท้ายเป็นตัวหยังเนาะนี่เนาะ
เป็นเก้าลงมานะ
บ่
ว่าคือสิเก้าล่ะแต่แปดบ่แม่น
โอ้เก่าอีหลี
เก้าน้อยเดียว
โอ้งาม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 
โอ้เก้าอีหลีนั่นแม่นโอ้
วันจันทร์ต้องมาแล้ว
เนาะ
โอ้เลขงามครับพี่น้องครับ409ครับพี่น้องครับ
อยู่งามอยู่ 409
เป็นธูปใหม่เนาะ
ธูปซื้อมามื้อนี้มื้อวานนี้
ใหม่แกะกล่อง
ไม่แกะกล่องเลยยังบ่ทันได้จุดจักเทื่อเนาะเพิ่ง
เสียงยังรบกวนนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออจังได๋ก็เพราะว่างานมันช่วงนี้มันก็หลายโพด อ๋อ
โอ้งามแฮงงามแฮงงามแฮง
โอ้มานี่เนาะเด็กบ่
พี่น้องครับเดี๋ยวให้พ่อเดือนสรุปให้กับ FC ฟังอีกครั้งนะครับ ครับพี่น้องครับให้พ่อเดือนสรุปให้กับ FC ได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งเชิญครับพ่อเดือนครับ
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง FC เนาะผู้ที่ติดตามทั้งช่องที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายพร้อมทั้งแสงทองพารวยนะเพราะว่าก็มาให้กำลังใจหรือว่าติดตามแนวทางมาโดยตลอดมื้อนี้ก็เลยจุดธูปขอโชคกับปู่กับย่าหรือว่าปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ข้าเองก็ได้กราบไหว้ทุกมื้อเนาะเพื่อสิขอโชคเคารพนับถือเพื่ออยากได้โชคลาภนั่นล่ะให้ไปฝาก FC ไปฝากพี่น้องผู้ที่ติดตามหรือว่าเคารพชม
ครับ
แต่ก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องได้ใช้ดุลพินิจเบิ่งหรือว่าไปคำนวณเบิ่งว่ามันน่าจะเป็นไปได้ส่ำใดหรือใช้วิจารณญาณเนาะในการเบิ่งหรือว่าการรับชมผิดหรือถูกก็อย่าว่ากัน แต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดและพยายามขอปู่ย่าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ตรงนี้ก็ขอจงดลบันดาลโชคลาภให้พี่น้องให้ FC ได้ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งแหน่ในลาวพัฒนาข้ามโขงในวันที่ 2 มิถุนายน 2568 ก็คือจุดธูปมงคลได้ตัวเลขก็คือ 409 นะ 409 ผมก็เลยจับคู่ให้ก็เลย 09 กับ 49 หัวกับท้ายนี่เนาะกับ 40 ก็คือสิครบ
เก้านี่ครับลงมาเป็นหกก็ได้เนาะ
เออเก้าในบางเทื่อมันก็กลับหัวลงเป็นหกก็ได้
ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้เขียนให้เท่านั้นล่ะ
เขียน
เขียนไว้ให้แน่เพื่อ FC พี่น้องมันสิบางท่านบางคนก็สิเอาตามนี้ก็คือว่านะบางเทื่อมันก็กลับเป็นหกได้เนาะ
แม่นครับ
แม่นนี่ล่ะจังว่าพี่น้องก็พิจารณาซอยกันเบิ่ง 06นี่อีกหางหนึ่ง
46ครับ
46นำเนาะเพื่อมันกลับหัว กลับไปกลับมามันก็เป็นเลขหลายโตบ่ได้
ยัง
หลายโตกับพี่น้องเนาะก็เลือกเอาคัดเอามักตัวใดก็
ให้แต่ปันปังครับ
ถืออกถือใจตัวใดก็เลือกเอาคัดเอา
ครับพ่อเดือนวงกลมนี้ได้บ่พ่อเดือนมักตัวใด
แต่ในนี่บ่
ครับ
ตัวที่มักคือมัก49นี่ที่นี่
วงกลมนี่เลยวงกลมเลย
นี่ที่ตัวมักอยู่49นี่49นี่ตัวนี้ตัวมัก นี่คันสิเอาสองตัวก็สิหลายโพดคันสองตัวก็09อีกแล้ว
โอ้ยังครับมันอยู่ในหันอยู่แล้ว
เนาะอันนี้นะตัวที่มักก็คือ49หรือ94ก็ไปก็มานี่แหละ
พี่น้องจะมาใส่ไกลๆนะให้พี่น้องแคปไปเลยครับ
พี่น้องแคปไว้เบิ่งเด้อไว้เพื่อ
ยกขึ้นสูงๆอีกหน่อยนึงเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับ
ลงทุนก็ได้เบิ่งไปซื่อๆก็ได้บ่เป็นหยัง
เบอร์
ลองเบิ่งก่อน
พ่อเปิดเพื่อนเนาะ
เพื่อเปิดเพลินเพื่อความสนุกสนานคลายเครียดไป
ใครเครียด
ก็ลองเบิ่งก่อนก็ได้งวดสองงวดค่อยซื้อค่อยตามก็ได้
ขอให้พ่อเดือนให้พ่อ FC นะครับผม
ครับเนาะก็ขอสวัสดี FC ของที่นี่วิถีชาวบ้านพร้อมทั้งวิถีเรียบง่ายทางทองพารวย ที่ผู้ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดหรือว่ามาตามแนวทางโชคลาภให้พี่น้องให้ FC ได้ลองไปพิจารณาหรือว่าเสี่ยงโชคเบิ่งมันเป็นไปได้ผิดหรือถูกผมเองก็บ่ฮู้แต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดพยายามขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าปู่ย่าครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือเพื่อสิขอโชคลาภเนาะให้พี่น้องให้ FC ได้มีโชคมีชัยได้มีอยู่มีกินหมดหนี้หมดสินมื้อนี้ก็
สาธุ
ได้ตัวเลขก็คือ409พี่น้องที่เขารับชมหรือว่าเขาติดตามก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อเพื่อเป็นไปได้ผมเองก็บ่มีหยังสิฝากเนาะนอกจากแนวทางโชคลาภลาวพัฒนา
ครับ
ในวันที่2มิถุนายน2568ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าคุณบิดามารดาที่อยู่ตรงนี้ก็จงนำไปปกปักรักษาพี่น้อง FC ผู้ที่เขาติดตามหรือว่ารับชมเปิดโชคเปิดการเงินการงานเนาะเปิดทรัพย์หรือว่าโชคลาภให้พี่น้องให้ FC ได้มีโชคมีชัยในเด้อขอ
ขอให้มีโชคสามตัวปังๆเนาะ
ขอให้เขาสามตัวปังๆสองตัวสามตัวสาธุเด้อขอให้ปังๆเฮงๆ
สาธุ ครับ นี่วิถีชาวบ้านที่เรียบง่ายและเสียงต้องพระโลกก็ต้องขอขอบคุณพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับที่มาหาแนวทางให้กับ FC ฝาก FC เนาะ
ครับก็
พ่อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นใช่
เขาก็บอกว่า
ซอยกันเบิ่ง
เลขสิออกตัวใด
ครับ มักก็ตามบ่มักก็ผ่านไปเนาะ
แม่นครับขอให้ FC เข้ามากดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้กำลังใจในเด้อทั้งสามช่อง
สามตัวตรงๆเฮงๆปังๆไปในกันเด้อสาธุสวัสดีครับ
ขอให้มันมัน